การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งราชอาณาจักรไทย การเลือกตั้งใหญ่ การเลือกตั้งทั่วไปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกด้วยอุดมการณ์ เลือกด้วยเหตุผล เลือกด้วยความเชื่อ เลือกดีๆนะครับสวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ PostToday in Focus นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสัปดาห์นี้คงจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมง หรืออีกไม่กี่วันหลังจากนี้ เราทุกคนนะครับที่เรียกว่าอายุถึงเข้าตามเกณฑ์ แล้วก็เป็นคนไทยนะครับ มีทะเบียนราษฎรอยู่ในประเทศไทย ก็จะได้เดินทางไปยังคูหาของตัวเอง ในแต่ละเขตแต่ละจุดต่างๆนะครับ เพื่อเลือกคนที่รักพรรคที่ใช่เลือกตั้งใหญ่กันอีกครั้งแล้วครับ ใช่แล้วครับ สิบสี่ พฤษภาคม วันเลือกตั้งทั่วไปของประเทศไทย หลังจากที่เรารอคอยกันมา สี่ ปีเต็มๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงไหม จะมีใครเข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนพวกเราในสภาแทน วันนี้ PostToday in Focus มัดรวมเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง โดยเฉพาะนโยบายเด่นๆ ของพรรคการเมืองดังๆ ที่มีสิทธิ์เข้าไปทำหน้าที่ในสภามาฝากกันครับแต่ก่อนอื่นพาย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เรามีการเลือกตั้งครั้งแรกวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองสี่เจ็ดหก ณ ตอนนั้นประเทศไทยเรามีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงแค่ประมาณ สี่ล้านสองแสน คนเท่านั้น และณขณะนั้นก็มีสสหรือว่าตัวแทนของประชาชนจำนวนแค่ เจ็ดสิบแปด คนในสภาเท่านั้นเอง เรามีการเลือกตั้งมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก ครั้ง และวันที่ สิบสี่ ที่จะถึงนี้จะเป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เรามีนายกรัฐมนตรีมาแล้ว ยี่สิบเก้า คน เพราะว่าบางคนไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ
เรามีคณะรัฐมนตรีมาแล้วมากกว่า หกสิบ คณะ เพราะบางคนเป็นนายกหลายรอบ เปลี่ยนรัฐมนตรีบ่อย ก็เลยมีหลายคณะนั่นเองนะครับ เรียกว่า สี่ ปีหรือสมัยหนึ่งเปลี่ยนหลายรอบ จากวันนั้น fast forward จนมาถึงวันนี้ครับ เรากลับมาใช้บัตร สอง ใบกันอีกครั้ง นั่นก็คือ สสแบบแบ่งเขต สี่ร้อย เขต และแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน บัตรสีเขียวกับบัตรสีม่วงซึ่งจากข้อมูลณวันปิดรับสมัครของกกต.ณ ตอนนั้นนะครับ สสแบบแบ่งเขตมีถึง เจ็ดสิบ พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรวมกว่า สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน รวมแล้วมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรอบนี้ถึง หกสิบสาม คน พรรคแรก พรรคเพื่อไทย
ซึ่งเรามั่นใจว่าภายใน สี่ ปีเนี่ยรายได้สูงขึ้นประมาณ สาม เท่าตัว
แน่นอนนะครับว่านี่คือพรรคของกลุ่มคนเสื้อแดง พรรคใหญ่ที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งและต้องการจะแลนสไลด์ มีสสมากที่สุดในสภา และถ้าเป็นไปได้ เป็นรัฐบาลพรรคเดียว เพื่อไทยมาพร้อมกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถึง สาม คน ไม่ว่าจะเป็นสายตรงคุณทักษิณชินวัตร อย่างคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร คุณเศรษฐาทวีสิน นักธุรกิจชื่อดังสายอสังหาริมทรัพย์ ที่สร้างเสียงฮือฮาได้พอสมควรในพักหลัง แล้วก็อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ ที่หลายคนมองว่าอาจจะเป็นแค่ตัวแถม แต่ก็มีความสามารถด้านกฎหมายน่าดูชมทีเดียว เพื่อไทยเปิดตัวพร้อมกับนโยบายหลายด้าน แต่ที่ฮือฮาและหลายคนนะครับเรียกว่าพูดถึงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นนโยบายด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นทุกครอบครัวจะต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือน เติมเงินให้ทุกคนใช้จ่ายใกล้บ้านผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล ผ่านระบบบล็อกเชน เพื่อทำให้ไทยเราเป็น blockchain hub และมี FinTech Center ทุกคนจะได้เงินที่ต้องใช้ภายใน หก เดือน เป็นเงินถึง สองหมื่น บาทนอกจากนี้ก็ยังมีการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า การเปิดประตูการค้าเสริมโอกาสในการค้ากับต่างประเทศ การที่ทำให้ไทยเรามีหนังสือเดินทางไปได้ทั่วโลก การยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เปลี่ยนระบบสมัครใจ สร้างทหารมืออาชีพสู่สังคม หรือแม้แต่สิทธิความหลากหลายทางเพศ และเพื่อไทยก็เพิ่งจะย้ำชัดไปว่าพวกเขาจะไม่แก้หรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่จะเปิดโอกาสให้นักโทษในคดีนี้ทุกคนได้รับการปล่อยตัวและสู้คดีถูกต้องตามกฎหมาย นี่คือเพื่อไทย ต่อกันที่พรรคที่เรียกว่ามาแรงที่สุดในโลกโซเชียลออนไลน์มีเดีย และกระแสก็ยังคงดีต่อเนื่องในโพลทุกสำนัก นั่นก็คือพรรคกอไก่กอไก่ก้าวไกลที่ส่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะหัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน พร้อมประกาศตัวเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ มารับไม้ต่อจากคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ หรือพ่อของฟ้า รอบนี้คะแนนของคุณพิธาดีขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับนโยบายปิดสวิตช์สามปอมีลุงไม่มีเราไม่ว่าจะลุงไหนก็ตาม
มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง
และพร้อมจะสร้างประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิม พร้อมจะเปลี่ยนประเทศไทยไปตลอดกาลด้วยนโยบายการเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต สิบห้า เรือธง นโยบายก้าวไกลครอบคลุมกว่า สามร้อย นโยบาย และก็เน้น สอง กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มนโยบายด้านการเมือง และกลุ่มนโยบายปากท้อง ที่เด่นมากๆ ก็คือนโยบายด้านการเมืองที่เกี่ยวกับการปฏิรูป ทั้งการปฏิรูปทหาร การปฏิรูปตำรวจ การปฏิรูปแวดวงราชการเปลี่ยนแปลงระบบรัฐสวัสดิการ และแน่นอนยกเลิกไม่สิ ก้าวไกลเขาบอกแค่ว่าแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง บางส่วนเท่านั้นไม่ได้ยกเลิกไปเลย ไปต่อกันที่พรรคที่ตอนนี้โดนโจมตีหนักจากนโยบายที่เคยเป็นจุดเด่น แต่ตอนนี้อาจกลับกลายเป็นจุดอ่อนของพวกเขา นั่นก็คือภูมิใจไทย
นโยบายกัญชาให้เข้าถึงประชาชน ให้มาใช้รักษาโรค ให้มาเป็นยา ให้มาเป็นพืชเศรษฐกิจ ให้เกษตรกรปลูกได้อีกชนิดหนึ่ง
ภูมิใจไทยของเสี่ยหนูหรือคุณอนุทินชาญวิรกูลมาพร้อมกับมอตโต้พูดแล้วทำนโยบายหลักของพวกเขาแม้จะถูกต่อต้านอย่างหนักแต่ภูมิใจไทยก็ยังคงมุ่งไปและให้ความสำคัญกับนโยบายกัญชาทางการแพทย์และกัญชาเพื่อเศรษฐกิจสิ่งที่ภูมิใจไทยจะต้องทำให้ได้ก็คือพยายามผลักดันกฎหมายกัญชากฎหมายควบคุมกัญชากัญชงที่รัฐบาลชุดนี้ประชุมทีไรก็ล่มทุกครั้งและยังทำไม่สำเร็จ นโยบายเด่นอื่นๆก็จะมีเรื่องของการพักหนี้สามปีหยุดต้นปลดดอกคนละไม่เกินหนึ่งล้านบาทให้กับผู้ที่มีหนี้นอกระบบ ยกสถานะอสมเทียบเท่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้เครื่องฉายรังสีรักษามะเร็งฟรีมีในทุกจังหวัดมีศูนย์ฟอกไตฟรีทุกอำเภอฟรีโซลาร์เซลล์หลังคาบ้านลดค่าไฟฟ้าหลังคาเรือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทซึ่งจะเห็นว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวัสดิการเรื่องของปากท้องแล้วก็เรื่องของสาธารณสุขเป็นหลักพรรคต่อมาครับพรรคประชาธิปัตย์พรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยอยู่มาแล้วถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปีพรรคที่บรรดาแกนนำบอกว่าเราไม่มีวันตายประชาธิปัตย์มาพร้อมกับ สิบหก นโยบายสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้
ว่าประชาธิปัตย์ไม่สนับสนุนการเอาศาสนา มาเป็นเครื่องมือแบ่งแยกทางการเมือง เพราะเราต้องการเห็นชายแดนใต้ของเราเป็นพหุวัฒนธรรม ที่ทุกศาสนาอยู่ร่วมกันได้ เราไม่ต้องการเห็นความรุนแรงเกิดขึ้นอีก
เดินหน้าประกันรายได้เกษตรกรแจกชาวนา สามหมื่น บาทต่อครัวเรือนพร้อมเปลี่ยน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่สันติภาพและความมั่นคงทางทหารเดินหน้าทั้งเรื่องประกันรายได้เติมเงินชาวนา สามหมื่น บาทและก็เดินหน้ามาตรการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรต่อไปทั้งเรื่องข้าวก็จะมีชาวนาที่ได้รับการดูแลแทบจะทุกครอบครัวสร้างคนคุณภาพดีดื่มนมฟรี สามร้อยหกสิบห้า วันนักเรียนต้องดื่มนมฟรีทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งธนาคารหมู่บ้าน สอง ล้านบาททั่วประเทศแจกโฉนดที่ดิน หนึ่ง ล้านแปลงใน สี่ ปีสำหรับที่ดินที่ไม่ใช่ของรัฐแต่ประชาชนสามารถถือครองที่ดินมานานและยังไม่มีเอกสารสิทธิ์จะเร่งออกโฉนดให้ได้ภายใน สี่ ปีอย่างน้อย หนึ่ง ล้านแปลงปลดล็อกกบขเปลี่ยนทุนซื้อบ้านได้ปลดล็อกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สามารถนำเงินออกมาซื้อบ้านไม่ต้องรอเงินรอบเดียวตอนเกษียณหรือแม้แต่การพยายามเปลี่ยนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นพื้นที่มั่นคงให้ได้นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตฟรีเรียนฟรีถึงปริญญาตรีแล้วก็ตรวจสุขภาพฟรีด้วยต่อจากประชาธิปัตย์ครับหนึ่งในพรรคใหม่ที่เข้ามาดึงคะแนนเสียงในส่วนภาคใต้มากที่สุดอีกพรรคหนึ่งณขณะนี้ก็คือพรรครทสชรวมไทยสร้างชาติของนายกลุงตู่
เป็นลุงที่ใจดีนะ เป็นลุงที่รักทุกคน
นโยบายเด่นของรทสชก็คือเรื่องของการเพิ่มสิทธิ์บัตรสวัสดิการ plus หรือที่หลายคนเริ่มเคลมกันว่าเป็นบัตรลุงตู่เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเริ่มจากกลุ่มผู้มีรายได้น้อยปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดให้เท่ากันทุกๆช่วงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนในท้ายที่สุดโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันภาคสองจะกลับมา แรงงานและข้าราชการยามเดือดร้อนสามารถเบิกเงินส่วนประกันตน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้ก่อนได้และจะมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับที่ดินหลายฉบับเพื่อให้ประชาชนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือที่ดินทับซ้อนที่ดินของรัฐได้มีสิทธิ์ครอบครองมีสิทธิ์ทำกินและพรรคนี้มาพร้อมกับนโยบายขั้วตรงข้ามกับก้าวไกลคืออะไรที่ดีอยู่แล้วจะไม่เปลี่ยนแต่จะทำต่อให้ดียิ่งขึ้น จากพรรคของลุงตู่ต่อกันที่พรรคของลุงป้อมอย่างพลังประชารัฐที่รอบที่แล้วเคยเป็นพรรคใหญ่มีจำนวนสสเป็นอันดับสองในสภาและเป็นแกนนำของรัฐบาลมารอบนี้พลังประชารัฐถูกแตกออกไปทำให้ความคาดหวังลดน้อยลงแต่ยังพยายามสานต่อแล้วก็ชูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไปเป็นแคนดิเดตของรวมไทยสร้างชาติคู่กับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคแน่นอนว่าพลังประชารัฐนะครับมาพร้อมกับนโยบายบัตรประชารัฐเพิ่มเงินเจ็ดร้อยบาท มอบสวัสดิการผู้สูงอายุเกินแปดสิบปีรับ ห้าพัน ถ้าต่ำกว่านั้นรับเป็นขั้นบันไดมี สี่พัน มี สามพัน ย่อยลงมานอกจากนี้ยังมีสวัสดิการประชารัฐจากครรภ์มารดาคือจะเข้าไปดูตั้งแต่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะครับจนคลอดแล้วสุดท้ายก็ยังมีเงินอุดหนุนแบ่งตามช่วงวัยตามช่วงอายุของเด็กๆด้วยดูแลทั้งแม่และบุตรนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ต้องการดูแลสตรีทั่วประเทศแล้วก็ยังมีนโยบายที่ออกมาสนับสนุนเรื่องอื่นๆทั้งเรื่องการให้ที่ดินทำกินการแก้ไขปัญหาภัยแล้งแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำไม่เพียงพอและอื่นๆอีกมากมายต่อกันที่พรรคชาติพัฒนากล้าพรรคนี้ทำไปทำมาไม่ได้เสนอชื่อแค่คุณกรณ์จติกวานิชเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงแค่คนเดียวแต่มีชื่อของคุณสุวัจน์ด้วย พรรคชาติพัฒนากล้าเปิดตัวทั้งสิ้นกับนโยบาย สิบสอง ด้านตั้งเป้าหมายคือกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจชาติเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักโดยนโยบายของพวกเขาก็คือหาเงินใหม่ให้ประเทศ ห้า ล้านล้านบาท
Oh my God.
ลดภาษีบุคคลเงินเดือน สี่หมื่น บาทแรกไม่ต้องเสียภาษีน้ำมันแก๊สไฟฟ้าจะต้องถูกลงโดยการรื้อและปรับโครงสร้างพลังงานใหม่ ยกเลิกระบบ Blacklist Bureau หรือระบบสินเชื่อมาเป็นระบบ Score หรือระบบราชการโดยใช้ Government Tech ราชการมือถือรวดเร็วปลอดคอร์รัปชัน
จุดยืนของเราเนี่ยก็คือเราต้องการที่มาสร้างโอกาส และเรารู้ด้วยว่าสาเหตุที่คนไทยไม่มีโอกาสเนี่ยคืออะไรนะครับ มันมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปรื้อที่ตัวโครงสร้างของปัญหา
ใช้เกษตรสร้างชาติเพิ่มมูลค่าด้วยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสร้างเด็กไทยสามภาษาและดำเนินนโยบายธุรกิจแบบสเปกตรัมคือมีหลายโทนหลายสีพรรคที่เก้าพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตคนเคยรักของพรรคเพื่อไทยรอบที่แล้วเป็นแคนดิเดตนายกหนึ่งในสามของเพื่อไทยรอบนี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของไทยสร้างไทยคุณหญิงและทสทมาพร้อมกับนโยบายบำนาญประชาชนผู้สูงอายุรับ สามพัน บาทต่อเดือนกองทุนเครดิตประชาชนหวยบำเหน็จตั้งกองทุนสร้างไทย สามแสนล้านเพื่อ เอส เอ็ม อี Startup เกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและเปลี่ยนบัตรคนจนเป็นบัตรเครดิตประชาชนให้กู้ได้เพื่อล้างหนี้นอกระบบและก็ตั้งตัวได้ด้วยดอกเบี้ยเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่ให้มีสุขภาพดีและอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนอกจากนี้ยังมีนโยบายสาธารณสุข สามสิบ บาท plus ยกระดับรักษาทุกโรคหัวหน้าพรรคเคยทำไว้ สามสิบ บาทมาแล้วนโยบาย สามสิบ บาท plus คุณหญิงบอกว่าจะทำเพื่อคนไทยทุกคนนอกจากนี้ยังมีนโยบายปฏิรูประบบสมรสเท่าเทียมใช้คำนำหน้าตามเพศวิถี ยกเลิกการเกณฑ์ทหารและตัดลดงบซื้ออาวุธ นี่คือไทยสร้างไทยที่บอกว่าไม่เอาลุงและไม่เอาความขัดแย้ง ทุกพรรคมีนโยบายที่น่าสนใจบางอย่างใกล้เคียงคล้ายคลึงกัน บางอย่างแตกต่างกันสุดขั้วแต่ในท้ายที่สุดแล้ว คุณผู้ชมคือผู้ตัดสินใจว่านโยบายไหนที่โดนใจเรา เพราะในท้ายที่สุดแล้ว คนเหล่านี้คือตัวแทนของเราที่จะเข้าไปร่วมกำหนดอนาคตประเทศไทย Road to the Future อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ